คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปสูตรเลขดับห้าสูตรนะคะ เป็นสูตรเลขดับแต่ละหลักค่ะ มีดับหลักร้อย ดับหลักสิบ ดับหลักหน่วยบน ดับหลักสิบ และดับหลักหน่วยล่าง จะลงไว้ห้าสูตรในคลิปเดียวเลยนะคะ โดยทั้งห้าสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องมาจากงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว สูตรเลขดับชุดนี้นะคะ ชุดคูณสามพารวยนะคะ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ ร้อยสิบหน่วยบนนะคะ เลขดับดับได้เลขหก หลักสิบดับได้เลขสี่ และหลักหน่วยดับได้เลขแปด ผลการออกรางวัลก็คือ สาม เก้า หนึ่ง ก็สามารถดับได้ทั้งสามหลัก และสูตรหลักสิบและหลักหน่วยล่างนะคะ เลขดับคำนวณได้เลขแปด ผลการออกรางวัลออกที่เก้าสอง ก็สามารถดับได้ครบ ในชุดนี้นะคะ ชุดคูณสามพารวยก็ดับครบทั้งห้าสูตรนะคะ ในงวดนี้ก็จะมาเริ่มคำนวณเลย เริ่มจากสูตรดับหลักร้อยก็ใช้หลักร้อยคูณสามค่ะ สูตรนี้ก็เดินต่อเนื่องมายาวนานนะคะ ร้อยคูณสาม หลักร้อยคือเลขสาม นำสามมาคูณสามค่ะ สามคูณสามได้เก้าเรานำเลขเก้ามาเป็นเลขดับได้เลยค่ะ สำหรับหลักร้อย เลขดับก็คือเลขที่ไม่มาให้เห็นในงวดนั้นๆนะคะ ในสูตรที่หนึ่งหลักร้อยก็คือดับได้ที่เลขเก้า ต่อไปสูตรหลักสิบค่ะ ก็จะใช้หลักสิบคูณสาม หลักสิบก็คือเลขเก้า นำเก้ามาคูณสาม เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นำเฉพาะเลขเจ็ดตัวท้ายมาเป็นเลขดับ และสูตรดับหลักหน่วยนะคะก็ใช้หลักหน่วยเลยค่ะหลักหน่วยมาคูณสามหลักหน่วยคือหนึ่งคูณสาม ก็เลยเป็นที่มาของชื่อสูตรคูณสามพารวยนะคะหนึ่งคูณสามได้สามค่ะนำเลขสามมาเป็นเลขดับหลักหน่วย ดับหลักสิบดับได้เลขเก้าอ๋อ ดับหลักร้อยดับได้เลขเก้าหลักสิบได้เลขเจ็ดและหลักหน่วยได้เลขสาม หลักร้อยดับได้เลขเก้า หลักสิบดับได้เลขเจ็ดและหลักหน่วยดับได้เลขสามนะคะเป็นสูตรเลขดับทุกแต่ละหลักนะคะ ในงวดวันที่สิบหกสิงหาหกสาม และต่อไปเป็นสูตรเลขดับหลักสิบและดับหลักหน่วยล่างในชุดนี้นะคะดับหลักสิบล่างเราจะใช้หลักสิบล่างคูณสามแต่เพิ่มเติมคือนำมาบวกสามคงที่ด้วย สิบล่างก็คือเลขเก้า ใส่วงเล็บหน่อยนะ เก้าคูณสาม และบวกสามคงที่ เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามได้สามสิบค่ะก็นำเฉพาะเลขศูนย์ตัวท้ายมาเป็นเลขดับเลขดับหลักสิบล่างได้แก่เลขศูนย์ ต่อไปหลักหน่วยล่างนะคะก็ใช้หลักหน่วยล่างคูณสาม และลบหนึ่งคงที่หลักหน่วยล่างก็คือเลขสอง สองคูณสาม ลบ หนึ่งคงที่ สองคูณสามได้หกค่ะหกลบหนึ่งเหลือห้านำเลขห้าตัวนี้มาเป็นเลขดับหลักหน่วยล่างได้เลย เลขดับหลักสิบล่างได้เลขศูนย์หลักหน่วยล่างได้เลขห้านะคะ นี่ก็เป็นเลขดับนะคะแต่ละหลักในงวดวันที่สิบหกสิงหาหกสามค่ะ มาสรุปตอนท้ายเลยนะคะเลขดับหลักร้อย ดับได้เลขเก้าหลักสิบดับได้เลขเจ็ด หลักหน่วยดับได้เลขสาม หลักสิบล่างดับได้เลขศูนย์และหลักหน่วยล่างดับได้เลขห้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นสูตรห้าสูตรดับนะคะในชุด คูณสามพารวย ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ